กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และผมโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์มาพร้อมกับตำรับตำราอาหารอร่อยฝากกันอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ซึ่งทุกๆครั้งที่อาจารย์บอกว่าวันนี้จะนำเมนูนั้นเมนูนี้มาชวนกินมาชวนขายกันเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้มีประสบการณ์ส่วนตัวมาแบ่งปันกันด้วยนะครับก็จะคุยกันเรื่องนั้นโน้นนี้
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจารย์จะเป็นคนคุยให้ฟัง แต่ว่าตำรับตำราต่างๆของวันนี้ พออาจารย์เริ่มต้นตั้งอันนี้มีมีอยู่สอง สองสองหัวเรื่องฮะ หัวเรื่องแรกคือพออาจารย์เริ่มต้นบอกชื่อเมนูมาปุ๊บผมก็อาจารย์ ผมว่าใครต่อใครเขาก็รู้จักเขาก็เคยกินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจจะมีหลายคนเคยทำด้วยซ้ำไป อาจารย์บอกว่าแต่ไม่ใช่ตำรับนี้ <laughs> ไม่ใช่สูตรนี้แน่ๆอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวต้องลองคุยกัน กับอีกหนึ่งคืออาจารย์พูดถึงชื่อของเจ้าของสูตรมา ซึ่งพอพูดปุ๊บผมก็เกิด เกิดความคุ้นชินขึ้นมาทันที
<laughs>
เพราะว่าท่านผู้นี้เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ที่ใจดีมากเก่งมาก แล้วก็เคยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับท่านอยู่ในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ ก็รู้สึกได้ถึงความ ความ
ประทับใจแน่เลย
ใช่ครับความประทับใจในทางที่ดีมากด้วยนะฮะเพราะว่าคือคนเก่งอ่ะมันต้องไม่ใช่คนที่บอกว่าตัวเองเก่ง มันต้องให้คนอื่นเป็นคนพูด
ค่ะ อืม
<laughs> เหมือนกับคนดีงามทั้งหลายแหล่ถ้าเกิดลุกขึ้นมาบอกว่าสวัสดีครับผมเป็นคนดีครับเนี่ย <laughs> แปลว่าไม่ดีแล้ว
เออ <laughs>
<laughs> มันต้องให้คนอื่นเขาเป็นคนเป็นคน
เป็นช่วย เป็นคนช่วยประเมิน เป็นคนช่วยตัดสิน
ใช่ ใช่ฮะแล้วอีกอย่างคือ
อ่า
ประเภทที่บอกว่าเนี่ยผมทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไว้คุณว่าผมเป็นคนดีไหมเนี่ยไม่ดีแล้วล่ะ
อื
<laughs> มันไม่จำเป็นที่จะต้อง
ม เพราะเจนต้องถาม
ใช่ครับถ้าคนเขาจะมีความรู้สึกที่ดีมีความประทับใจที่ดีเขาจะมีความรู้สึกได้จากคุณภาพจากสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดออกมาไม่ว่าจะเป็นจากหน้าตาภาษาความสามารถกริยามารยาททั้งหลายซึ่ง
อืม อืม
บุคคลท่านนี้เป็นคนประเภทที่ถ้าเรามีโอกาสได้สัมผัสได้รู้จักกับท่านหรือว่าแม้กระทั่งได้ชิมผลงานของท่านนะครับจะประทับใจจะประทับใจมาก
อืม ใช่ผลงานท่านประทับใจมาก อร่อยมาก
ใช่ฮะวันนี้เนี่ยที่เราจะพูดคุยกันเราไม่ได้มาโปรโมทท่านนะ <laughs> แต่ว่าเราจะพูดกัน
มันบังเอิญว่าได้ไป
กันถึง ใช่
เอ่อ คืออย่างนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องของเมนูที่เราจะคุยกันวันนี้ อ่ะ บอกไปเลยว่าก็คือกุ้งอบวุ้นเส้น
นี่ไง
เป็นเมนูทั่วๆไปที่ทุกทุกคนรู้จัก
ใช่ฮะ
ทุกคนเคยได้ชิม
ฮะ
ทุกคนเคยได้กินนะคะ
ครับ
ทีนี้บังเอิญว่าในอดีตเคยกินกุ้งอบวุ้นเส้นร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารจีน
ครับ
เขาก็ทำมาให้กิน มันมีความรู้สึกว่าเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นที่อร่อยมาก
อืม
มีกลิ่นหอม
อืม
มี ความเผ็ดหน่อยๆเผ็ดร้อนนิดๆอ่าซึ่งไม่ใช่เป็นความเผ็ดร้อนจากพริกไทยอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าไอ้ความเผ็ดร้อนนี่มันช่วยให้กุ้งเนี่ยมีความอร่อยมากยิ่งขึ้น
ครับ
วุ้นเส้นก็มีเอ่ออ่ามันนอกเหนือจากความฉ่ำจากน้ำกุ้งที่ไหลลงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของเอ่ออะไรอีกล่ะรสชาติ
อื
ที่มีเอกลักษณ์
มครับ
ทีนี้พอไปพอต่อจากนั้นมาก็ไปได้กินกุ้งอบวุ้นเส้นอีกในหลายๆร้าน
ครับ
แล้วก็ว่าเอ๊ะมันเหมือนกับมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะมันไม่อร่อยเหมือนเดิม
ครับ
มันน่าที่จะมีอะไรที่มันเป็นเผ็ดร้อน
อืม
หรือว่าต้องไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นร้านอาหารจีน
<chuckles> เออ
เออก็เลยก็พยายามไปหาอีกแหละกุ้งอบวุ้นเส้นร้านอาหารจีนก็ไม่มีอีกแหละแต่ก็เลยสุดท้ายก็ได้เอ่อค้นหาสูตรของอ่าเชฟมิชลินที่เป็นที่เป็นผู้ที่มีความน่ารักและมีเคยได้ชิมอาหารฝีมือของท่านที่ร้านท่าน
ครับ ครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากว่าอาหารท่านเนี่ยมีคือท่านคัดสรรวัตถุดิบที่ดี
ครับ
มีการจัดวางที่ดีรสชาติเนี่ยน่าประทับใจ
ครับ
นะคะก็อ่า search ก็ไปหาข้อมูลเรื่องของกุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
เราก็เลยได้ถึงบางอ้อว่า
อืม
เออของท่านเนี่ยมีของใส่มาอีกหนึ่งอย่างที่นอกเหนือจากที่เขาจะใส่ทั่วๆไป
ครับ
นะคะอันนั้นคือดอกพริกหอม
อา ครับ
ซึ่งตัวดอกพริกหอมเนี่ยก็เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะคะจะมีความหอมมีความเผ็ดซ่าเล็กน้อยถ้าพูดถึงเผ็ดซ่าเนี่ยอ่าอย่านึกถึงหม่าล่าอย่างเดียวนะคะ
<chuckles> ครับ
เออมันก็จะมีความเผ็ดคล้ายๆแต่ไม่ได้ถึงกับลิ้นชาแบบนั้นแต่จะมีความหอมพิเศษ
ครับ อืม
นะคะนอกเหนือจากเรื่องของพริกไทย
ครับ
อ่ะมันก็เลยทำอ่าก็เลยทดลองเอามาหามาแล้วก็มาทดลองทำด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
อืม ได้ ได้ ได้ผลตามนั้นด้วย
ได้ผลตามนั้นด้วย
นั่นหมายความว่าตัวเครื่องเทศอันนี้หาไม่ยากด้วย
หาไม่ยากด้วยค่ะแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอันนี้อาจจะเป็นเพราะความประทับใจส่วนตัวครั้งแรกที่ได้กิน
อา ครับ
แล้วเราก็เลยชอบแบบนั้น
ครับ ครับ
ก็พยายามควานหาจนกระทั่งมาเจออันนี้เพราะโดยทั่วไปเนี่ยตามสูตรหาจากหลายๆสูตรก็ไม่เห็นมีใครใส่ดอกพริกหอม
อืม อืมใช่ๆ
นะคะ หาหลายๆสูตรเลยก็
ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับเนี่ย
โดย โดยทั่วๆไปนะคะก็จะมีการใส่โอเคอย่างอื่นมีหมดรากผักชีกระเทียมมันหมู
อืม
อ่าพวกนี้จะเห็นอยู่นะแล้วก็มีการปรุงรสด้วยอ่าอะไรเนาะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดนา
ใช่ครับ หอยนางรมอะไรก็ว่าไปครับ
หอยนางรมอะไรทั้งหลาย
ครับครับทีนี้เรามาแสดงความกตัญญูต่อ
ค่ะ
<laughs> เจ้าของตำรับกันสักนิดหนึ่งขออนุญาตขออนุญาตอ้างถึงชื่อท่าน
ค่ะ อ้างถึงเลย
นะครับก็คือเชฟวิชิตมุกุระ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ผมบอกว่ามีช่วงเวลาหนึ่งได้เคยมีโอกาสทำทำงานร่วมกับท่านเนี่ยคือไม่ได้ไปเป็นลูกมือท่านทำอาหารอะไรทั้งสิ้น <laughs> แต่ว่าผมจะมีอีกหนึ่งอาชีพหลักคือเป็นพิธีกร
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ได้ไปเป็นพิธีกรกับการทำงานอาหารของท่านเนี่ยอยู่ สองสาม ครั้งแล้วก็
อืม
คือถึงแม้ว่าต่อหน้าเนี่ยจะ สองสาม ครั้งแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องเข้าไปเจอเข้าไปพูดคุยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นท่านจะมีช่วงเวลาที่อยู่กับท่านเนี่ยค่อนข้างจะหลายหลายหลายครั้งหลายวันอยู่นะครับจะสัมผัสได้ถึงความมีเมตตาความใจดีความไม่ห่วงวิชาแล้วก็ความบริสุทธิ์จริงใจเนื่องจากว่าเรามักจะเคยได้ยินนะครับว่าถ้าเป็นคนเก่งในทางใดทางหนึ่งที่เขามีผู้คนพยายามจะแย่งชิงฝ่าฟันกันขึ้นไปสู่เนี่ยความเป็นสุดยอดเชฟมิชลงมิชลินอะไรต่างๆนานาเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินว่ามีบางคนที่เขาจะเก็บงำพวกเคล็ดลับ
อืม อืม ค่ะ เคล็ด
อ่านะครับหรือว่าถ้าไปขอคำแนะนำเขาเนี่ยสมมติว่ามันมีข้อมูลสักสิบแต่เขาอาจจะบอกสักห้าหก
อืม อืมบอกไม่หมด
มากสุดก็เจ็ดอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้ใครขึ้นไปแทนที่ตัวเอง
ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดกับกับเชฟวิชิตเลยเชฟวิชิตก็คือว่าถ้าต้องการจะให้ความรู้ให้ข้อมูลท่านให้หมดเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณว่าคุณจะทำได้ตามท่านไหม
อืม ใช่ค่ะ
เพราะแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้ตัว text เนี่ยแต่ไม่ได้แปลแปลว่าคุณมีทักษะมากเพียงพอที่คุณจะทำได้เท่าคนอื่นเขาหรือดีกว่าคนอื่นเขาและอย่างหนึ่งคือความดีกว่าไม่ดีกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าถ้าคุณสามารถที่จะนับหนึ่งถึงสิบได้เท่ากับเชฟวิชิตแล้วคุณจะดีเท่าเชฟวิชิตไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> มันจะไปขึ้นอยู่กับอีกหลายอย่างมากทีเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะ เพราะว่าอย่างสมมุติในเรื่องของเทคนิคของการปรุงอาหารเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเชฟวิชิตเนี่ยให้ข้อมูลเรามาอย่างละเอียดท่านแนะนำหมดเลยนะคะว่าวิธีการเลือกไอ้วัตถุดิบไอ้นู่นดูยังไงสังเกตยังไงต้มยังไงทำยังไงให้ออกมาดีเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เจอประประสบกับตัวเองเลยเนี่ยนะคะก็คือว่าอันที่หนึ่งคืออุณหภูมิของความร้อนที่เอามาใช้
อืม ครับ
ท่านก็บอกนะว่าให้ใช้อ่ะเอาให้เดือดเลยนะน้ำเดือดเลย
อืม ครับ
นะคะทีนี้ไอ้คำว่าน้ำเดือดเลยเนี่ยนะหนึ่งปริมาณน้ำเท่าไหร่
อื
เพราะอย่างเช่นท่านบอกว่าเอามะเขือเนี่ยไปต้มให้นิ่ม
ม ครับ
นะคะเพื่อที่จะเอามาทำยำอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะเอาน้ำใส่นะต้มน้ำเดือดเลยนะเอามะเขือใส่ลงไปอ่ะปิดฝานะคะลองสังเกตดูนะคะทำตามท่านเป๊ะสรุปแล้วออกมาไม่เหมือนเลย
ดำ <laughs>
<laughs> นะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับอาจจะด้วยหนึ่งคุณภาพน้ำที่เรามาใช้
ครับ ครับ
สองภาชนะที่เรามาใช้ต้ม
หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ของมะเขือ
เอออันที่สามคือลักษณะของมะเขือ
เอ่อประสบการณ์ อา
อุณหภูมินะคะเพราะว่าคิดดูนะอ่าหม้อเนี่ยเดี๋ยวพอสังเกตไปสังเกตมาหม้อท่านเนี่ยเป็นหม้อที่เก็บความร้อนนำความร้อนได้ดี
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติเราใช้หม้ออลูมิเนียมธรรมดาเนี่ยอุณหภูมิไม่เท่ากันแล้วอุณหภูมิของน้ำเดือดในหม้อเรากับหม้อของท่านเนี่ย
อืม กับอีกอย่างหนึ่งคือปิดฝากับเปิดฝาเนี่ยมันก็ทำให้อุณหภูมิเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
หม้อบางชนิดเนี่ยเปิดฝาอุณหภูมิอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าอีกหลายชนิดมากเลยที่เปิดฝาและอุณหภูมิเปลี่ยน
อ่า ใช่
หรือในเรื่องการต้มอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ว่าตอนต้มมันก็ออกมาก็หน้าตาคล้ายกับตำรับแหละก็เลยดีใจตักขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนทันที เพราะว่า <laughs> มันยังมีอีกว่าตักขึ้นมาไปไว้ที่ไหน
ใช่
อ่า
ท่านก็จะเออจริงๆแล้วท่านก็สอนเทคนิคมาหมดเลยนะแต่เราก็จะทำตามหมดเลยนะ
<laughs>
แต่ก็ไม่ยากเหมือนเอออะไรอย่างเนี้ยเพราะมันมันหลายๆปัจจัยอะนะคะมันหลายๆปัจจัยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วขึ้นอยู่กับการแก้ปัญหาของเราด้วย
นั่นแหละ ครับ
ถ้ามันออกมาเป็นอย่างนี้เราจะทำไงต่อ
อ่าใช่
เพื่อให้ดูหน้าตามันดูน่ารับประทานขึ้นหรืออะไรต่ออะไรนะคะ
อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดถึงเชฟวิชิตเนี่ยก็คือจะแสดงความกตัญญูที่นำตำรับของท่านมาเท่านั้น แต่ตอนนี้ตำรับที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นหลังจากฟังแล้วไปลองทำดูแล้วเนี่ยจะได้ออกมา
<laughs>
<laughs> อย่างที่เราต้องการห้รือเปล่า
ได้ค่ะได
แต่อาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังค่อนข้างจะหมายหมายถึงหมายถึงอาจารย์ศันสนีย์เนี่ย <laughs> เล่าให้ฟังเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดละออแล้วก็ทำตามง่ายด้วยนะ
อืม ค่ะ
ต้องลองฟังดูสำหรับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นว่าถ้าเป็นตำรับนี้เราก็ใส่ตัวดอก
พริกหอมลงไปด้วยค่ะ
พริกหอมลงไปแล้วเนี่ยคุณจะเป็นที่ประทับใจเหมือนกับที่อาจารย์เคยประทับใจหรือเปล่าเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะอ่าเราเริ่มต้นเราเตรียมภาชนะเลยแล้วกัน
ครับ
เตรียมภาชนะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยมันก็มีหลายแบบทั้งเป็นดินเผาทั้งเป็นอลูมิเนียมทั้งเป็นกระทะเหล็กที่มีด้ามจับ
ฮะ ใช่ครับ
มีฝาปิด
ครับ
นะคะอ่าตำรับของเชฟวิชิตเนี่ยนะคะท่านจะใส่ของแล้วก็ใส่กุ้งเรียงไว้ข้างบน
ครับ
บางตำรับเราจะเจอว่ากุ้งถูกซุกซ่อนอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เอาวุ้นเส้นโปะไว้ข้างบน
เอาวุ้นเส้นโปะไว้ข้างบน
อ่าครับ
แล้วก็มีผักโรยหน้าอยู่ข้างบนต่างหาก
อันนี้ผมเคยได้พูดคุยนะครับผมเคยเคยถามว่าบางร้านทำไมเอากุ้งไว้ข้างล่างบางร้านทำไมเอากุ้งไว้ข้างบนเนี่ยเขาจะมีเหตุผลของเขาว่า
อืม
กุ้งอบวุ้นเส้นก็หมายความว่า
ต้องอบไว้ในวุ้นเส้น
ถูกต้องเขาก็เลยจะเอากุ้งไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ในส่วนของเชฟนี่รู้สึกว่าจะไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม ไม่ใช่ค่ะท่านโชว์ให้เห็นเลยค่ะ
ว่าว่า
กุ้งอยู่ข้างบน
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าหากว่าจะหาเหตุผลมันก็คือกุ้งอบที่มี
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบ
ค่ะอ่าค่ะ
<laughs> ก็ไม่ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
ไม่ใช่ค่ะนะคะอ่ะ
นะ
ในตำรับนะคะของเชฟวิชิตท่านบอกว่าเริ่มต้นด้วยการบุบรากผักชีสักสองสามราก
ครับ
ใส่ลงไปในหม้อ
ครับ
ไอ้หม้อที่เราเตรียมไว้สำหรับทำกุ้งอบวุ้นเส้น
ภาชนะที่เราจะทำนี่แหละ ใช่ครับ
ค่ะ กระเทียมสักหัวเล็กๆสักหัวหนึ่งปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ทุบ
ครับ
บุบ
ครับ
นะคะพริกไทยเม็ดสักเอ่อ
หยิบมือ <laughs>
หนึ่ง <laughs> ท่านก็หยิบมือจริงๆนะ
ครับ
เอ่อสักหนึ่งช้อนชาก็พอ
อาครับ
นะคะแล้วก็เอามาบุบบุบบุบไม่ต้องตำให้แหลกนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็โรย
อ่า
ๆไว้
อ่า ขิงขิงของตำรับท่านเลยเนี่ยคือท่านจะเอาหนึ่งแง่งมาท่านตัดมาสักท่อนเนี่ย
ครับ
ความยาวสักสองนิ้วเนี่ย
ครับ
ปอกเปลือกออกให้สะอาดล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ทุบหมดเลย
ทุบ อา
อ่าแล้วก็ใส่ลงไป
อันนี้มีความแตกต่างกันไหมครับ ขิง อ แก่หรืออ่อนเนี่ยครับ
แตกต่างค่ะ
งั้นในการอบวุ้นเส้นเราควรต้องใช้
ใช้ขิงแก่เนี่ยมันจะอร่อยจะหอมนะคะ
ขิงแก่อาใช่ครับ
แล้วก็บางคนก็ใช้วิธีการหั่น
อืม
หั่นเนี่ยหั่นกระทุบเนี่ยถึงแม้ว่าใน texture ของการหั่นเนี่ยมันเป็นเป็นชิ้นบางๆสะดวกในการกินแต่กลิ่นกับน้ำมันหอมระเหยสู้ทุบไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะ
อา ทีนี้เอาขิงแล้ว ต่อจากขิงจะเป็น
อ่าดอกพริกหอม
ครับ
สักหนึ่งช้อนชา
ครับ
หยิบมือหนึ่งอะปลายหยิบมือแล้วก็โรยลงไป
อาซึ่งอันนี้คือซื้อตามร้านขายเครื่องเทศ
ใช่ค่ะ
ทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะ
บอกเขาว่าดอกพริกหอมครับ
ค่ะจากนั้นนะคะถ้าเราจะตามด้วยหมูสามชั้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นหมูสามชั้นเนี่ยความมันขึ้นอยู่กับว่าความมันมันอาจจะไม่มาก
ครับ
ถ้าความมันไม่มากเนี่ยเราอาจจะแต่งด้วยการเอาน้ำมันหมู
ครับ
โรยไปก้นหม้อสักนิดหนึ่ง
ครับ
ก็ได้
ครับ
แต่เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้เจอใช้หมูสามชั้นหรอกเพราะต้นทุนมันจะสูงจะใช้เป็นมันหมูเป็นชิ้นๆเลย
อืม อืม
มันแข็งเนี่ยนะคะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ลงไป
ครับ ครับแต่ถ้าเราทำกินเองหรือทำขายใด
นะคะ
ๆ ก็ตาม แล้วเราอยากจะให้เกิดความแตกต่างนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วย ผมว่าใช้หมูสามชั้น แล้วก็หั่นบาง ๆ นี่ คุณ
กินไปด้วยเลยได้เลย
ใช่ ครับ พออบเสร็จแล้วกินไปด้วยมันจะอร่อยนะครับ
อ่า
แล้วจะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ <chuckles>
<laughs> ค่ะอ่าวุ้นเส้นแช่น้ำนะคะอ่าเอาแช่น้ำให้นิ่มก่อนแล้วก็มาตัดให้เป็นท่อนๆจะได้สะดวกในการรับประทาน
ครับ ครับ เวลาคีบขึ้นมาแล้วมันไม่ต้องยืดยาวจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
วุ้นเส้นผมเคยได้ยินว่าต้องเป็นยี่ห้ออะไร
วุ้นเส้นท่าเรือกาญจนบุรีเป็นวุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นถั่วเขียวค่ะ
เขาว่า ถั่วเขียวอา เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
มันมันเวลาแช่น้ำแล้วมันคือสังเกตนะคะถ้าวุ้นเส้นแป้งเวลาแช่น้ำเนี่ยสีมันจะเป็นสีขาวขุ่น
ครับ
แต่ถ้าวุ้นเส้นถั่วเขียวแช่น้ำแล้วเป็นสีสีขาวใส
อืมครับ
แล้วก็เขาบอก texture เนี่ยมันจะนุ่มกว่ากัน
ครับครับ
ไม่เละ
ครับซึ่งในกรณีทำอบวุ้นเส้นเนี่ยคือเราไม่ต้องไปลวกไม่ต้องไปอะไรเราแช่น้ำอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแช่นานไหมฮะ
อ่าแช่ให้มันนิ่มเลยค่ะใช้ใช้เนื้อสัมผัสดูประมาณไม่นานค่ะ
ฮะ
ไม่เกินไม่ไม่เกินสิบนาทีห้านาทีก็น่าจะใช้ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับอ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำ
ครับ
ถ้าอยากจะให้น้ำอ่าวุ้นเส้นเนี่ยมีรสชาติผสมน้ำปรุงรสแล้วก็คลุกกับวุ้นเส้นนี้ได้เลย
อืมน้ำ
ก่อนที่เอาใส่ลงไปในหม้อ
น้ำปรุงรสของเราจะประกอบไปด้วย
จะประกอบไปด้วยนะคะ น้ำตาลทราย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา
ครับ
ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ
ครับ
ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะถึงหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง
ครับ
น้ำมันงาหนึ่งช้อนชา
อันนี้คือเอามากวนๆผสมกันนอกหม้อก่อน
ใช่ค่ะ
ให้มันให้น้ำตาลละลาย
ให้น้ำตาลละลายก่อน
แล้วก็เอาวุ้นเส้นเนี่ยใส่ลงไปคลุกในนี้ก่อน
ใช่ค่ะให้เข้ากันอ่า
แล้วจึงจะเอาไปโปะลง
โดนหม้อ
ใน ฮะในหม้อ
ถ้าใครอยากจะทำให้เป็นอบวุ้นเส้นก็เอาเอ้ยกุ้งอบวุ้นเส้นก็เอากุ้งใส่ไปก่อนแล้วก็เอาวุ้นเส้นโปะ
โปะ <laughs> แต่ใครจะเป็นเป็นตำรับเชฟวิชิตก็เอาวุ้นเส้นลง
ออก ถ้า เรา ค่ะเอากุ้ง วุ้นเส้นลงไปก่อนแล้วกุ้งวางไว้ข้างบน
แล้วค่อยกุ้ง ใช่ผมว่าผมว่าเชฟวิชิตอยากโชว์กุ้งอ่ะ
นะคะ ใช่
อ่าเพราะว่าเวลาแกทำแกจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบถ้าหากว่าเอาเอาวุ้นเส้นโปะลงไปมันมองไม่เห็นกุ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าโชว์กุ้งข้างบนมันก็สวยไปคนละแบบ
อ่ากุ้งกุ้งนี่เอ่อระบุไหมครับ
นะคะ ของเชฟวิชิตใช้ใช้กุ้งแชบ๊วยค่ะ
กุ้งแชบ๊วยซึ่งก็นั่นแหละเราก็ยังคงมีปัญหากับการจำแนกประเภทอยู่ดีว่าหน้าตาระหว่าง
อืม มันก็คล้ายๆกันหมดนะคะ
ชีแฮแชบ๊วยกุ้งนางกุ้งขาว
เอาเอาไว้สักวันเรามาคุยกันถึงเรื่องกุ้งกันไหมคะอ่าเราจะทำเมนูกุ้งเผากันดีกว่าแล้วก็เลือกกุ้งกันนะ
<laughs> เรื่องกุ้ง แต่ไม่ว่า เออแต่ไม่ว่าจะเป็นกุ้งอะไรที่เอามาใช้ก็ตามมันสุกง่าย
กินหมดค่ะ <laughs> กินหมดค่ะ
<laughs> สุกง่ายอยู่แล้วนะครับอาจารย์ครับเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ทำน้ำยำอะไรเอ้ยไม่ใช่น้ำยำสิ
ค่ะ ทำกุ้ง
ทำทำกุ้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะขอคุยเรื่องกุ้งต่ออีกสักนิดหนึ่งอ่ะทีนี้พอโปะลงไปเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
ค่ะ อ่าเขาบอกกุ้งเนี่ยอ่าสังเกตดูนะคะตรงมันก็จะมีกลีปลายหัวในที่แหลมๆเราก็ควรจะตัดมันออกซะ
ใช่ครับใช่ครับ ตัดอืม
หรือไม่ก็ขาที่มันยืดยาวเนี่ยก็แต่งซะหน่อย
ครับ
ไม่ให้มันเกะกะ
หนวดยื่นยื่นก็ตัดทิ้งไปซะ
แล้วก็ ค่ะแล้วก็ผ่าหลังทั้งเปลือกนะคะเอาไอ้เส้นดำเนี่ยออก
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เรียงไปข้างบน
ครับ
โรยพริกไทยสักนิด นะคะซึ่งพริกไทยป่น
อันนี้คือพริกไทยป่นอืม
นะคะทีนี้ตรงนี้เรามักจะเจอคือ เชฟวิชิตให้โรยเลย นะคะเพราะว่ามันจะได้อบหอมอยู่กับเส้นกับกุ้งนะคะจากนั้นก็คือปิดฝาไปอบสิบห้านาที
ครับ ครับ สิบห้านาทีไม่ต้องไปเปิดดูบ่อยๆเพราะเราต้องการให้ไอน้ำอยู่นั้นถ้าเกิดเปิดแล้วไอน้ำมันก็จะ พุ่งขึ้นมาความร้อนก็จะลดลงนะครับก็เนี่ยสิบ
ค่ะ
สิบห้านาทีแต่สุกอยู่แล้ว
สุกแล้วค่ะ
อ่ะยังไงก็สุก
อ่าพอเปิดขึ้นพอเปิดก็คือ เด็ดผักชีโรย
ครับ
พร้อมเสิร์ฟ
เสิร์ฟได้เลยนะครับ
นะคะ
เมื่อกี้ผมพูด
คุณกมุตมีประสบการณ์ในการโรยผักอย่างอื่น
อ๋อครับ
นะคะก็อย่างเช่นต้นขึ้นช่าย
ครับ
ก็มีการเอามาใช้ได้เหมือนกันแต่ต้นขึ้นช่ายเนี่ยนะคะก่อนสุก
ครับ
เอาโรยหน้าไปแล้วก็ปิดฝา
แล้วปิดไฟอีกรอบหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
นะคะไม่เกินนาที
ครับ
มันก็จะทำให้ยังเขียวสวย
ใช่
แล้วก็
หอม
หอม
ครับ ทีนี้มีหลายที่เลยครับที่เขาต้องกินกับน้ำจิ้มอาจารย์ อันนี้จำเป็นไหมครับ
ถ้าเราปรุงรสตรงนี้คือการกินน้ำจิ้มเนี่ยนะคะช่วยทำให้ ตัดรสของตรงเนี้ยมันมันเป็นเค็มมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการมีน้ำจิ้มเนี่ยจะทำให้ มีรสเปรี้ยวเผ็ดแทรกเข้ามาเพิ่มเข้ามา
เพิ่มเข้าไปด้วยอ่า ครับ
ทำให้ เชิญชวนให้รับประทานมากยิ่งขึ้น
ซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะใช้น้ำจิ้มอะไรครับอาจารย์
แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าได้เลยนะครับ
ค่ะ
ได้เลย นี่คงคุยเรื่องกุ้งไม่ทันแล้ว เพราะว่า <laughs> อยาก อาจารย์บอกมีกุ้งพันธุ์เฉพาะที่เขาทำมาเพื่อการนี้
เอ่อคือคืออย่างนี้ค่ะเอ่อตอนนี้เนี่ยนะคะมันจะมีกุ้งขาว
ครับ
ที่เขามีการพัฒนาสายพันธุ์ทำให้เป็นกุ้งขาวเป็นกุ้งขาวตัวใหญ่ที่เปลือกนิ่ม
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้ากุ้งขาวตัวนี้เอามาใช้เนี่ยมันน่าที่จะทำให้เอ่อกุ้งอบกินกุ้งอบวุ้นเส้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้น
เพราะว่าเปลือกมันนิ่มด้วยแล้วตัวมันก็ใหญ่น่ากิน
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะเอาไปเอาไปอบแล้วพอโดนความร้อนแล้วส่วนใหญ่มันก็จะหดตัวลงอีกหน่อยนึง
ค่ะ
ถ้าตัวเล็กปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกุ้งแห้ง
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเขาถึงเอาเอาไปอบไว้ข้างล่างนะแอบซ่อนไว้ข้างล่าง
อ่าจะได้ไม่เห็น <laughs> ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นลองไปทำนะครับ แล้วก็ลองขายผมขอให้ขายดีขายดิบกัน เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันจำเป็นต้องขายหน้าร้านอย่างเดียว คือเอาไปส่ง delivery อะไรก็ไม่ดีอะ เพราะว่ามันต้องกินร้อนๆนะครับ
ไม่อร่อยค่ะต้องกินร้อนถึงจะอร่อย
ใช่ครับ
แล้วก็เสิร์ฟมาทั้งหม้ออย่างนี้เลยนะคะ
มันน่ากินกว่านะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันครับ สำหรับพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศวันนี้ลาเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ